ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ เมื่อนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายกองเนาะค่ะ คุณยายกองนี่เพิ่นเป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นกะถืกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นกะ เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นครั้งนี้สิเป็นจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใด กะ บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายกองพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
โอ
คุณย้าย
เอฟ ซี ข่อยมาอีกแล้วตัวนี่มาแตะบ้านได้ล่ะลูกเอ้ย
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายกองค่ะ
สวัสดีค่ะมา
ค่ะได้ ได้ยินว่าคุณยายนี่ฝัน คุณยายสิฝันจังใดเนาะค่ะเว้าให้ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
นอนเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่แม่ก็ลาย
ค่ะคุณยายฝันจังไดเนาะ
ฝัน ว่าอะไรไปแบกแป้นปีกกับลูก
ค่ะ
กับพากันไปแบกกับลูกนั่นแบกไล่แบกเอาแบกไผสิแบกแต่หลาย ไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าก็ไปแบกคือกัน
ค่ะ
แบกเป็นส่วนๆอยู่แบกมาแล้วก็เป็นของไผของมัน
ค่ะ
หันจักสิแบกไปเฮ็ดหยังหันพากันแบก
ค่ะ
แบกเอา
คุณยายแบกหลายบ่
แบกหลายแหล้ว
เอามาเฮ็ดหยังล่ะคุณยายเป็นปี
บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าหันได้แบก
แบกเขาพาไปแบกก็แบกคือกัน
อ๋อค่ะ
เขาพาไปเอาก็ไปเอาคือกัน
ค่ะ
หม้องไปเอานี่มันเป็นจั่งใดคะคุณยาย
มองไปเอานั่นแป้นปีกเขากันก็ ย้ายไว้ทั่วไร่ทั่วภู เขาก็ย้ายไว้ ไผแบกไล่แบกเอามันอยู่ในป่า
ค่ะ
เห็นผู้มายายไว้ให้อยู่บ่คะ
บ่บ่เห็นจักแม่นของไผแม่ก็บ่ฮู้ว่าแม่นของไผ เขาพาไปแบกแม่ก็ไปคือกัน
ค่ะ
บาดนี้เนาะไปแบกแล้วก็บ่จักผู้ชายผู้หญิง บ่จักผู้เฒ่าผู้หนุ่มไปแบกเอานำกัน
อ๋อหมู่บ้านนั่นไปเบิดบ่ค่ะ
ไปเบิดจักคนมาแต่ไสนี่บ่จักหันเป็นบนๆอยู่
อื ม ค่ะ
แนวไปแบกเอาของฟรีเขาก็ไป
ค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆเด้แบกข่อยแบกไปเจ้าแบกมาเจ้ากลับไปเจ้ากลับมาอยู่จั่งซั้นติไปแบกเอา
ผู้สวนไปผู้สวนมา
แม่น
ค่ะ
ก็ไปแบกเอาเนาะ แบกมาไล่ก็มาจนเมื่อยอิดเมื่อยล้าพู้นแหล้วจนเมื่อยพู้นแหละแบกก็ได้หลายแล้ว
แบกมาไว้ไสคะคุณยาย
ค่ะ
แบกมากองกันไว้
มากองอยู่บ้านหรือกองอยู่ไสคะ
กองอยู่พุ่นแล้วคันจะกองไสล่ะหันแบกออกจากป่ามามาแบกแบกมาไว้เป็นของเจ้าของเป็นของไผของมันน่ะนะ
อ๋อเป็นกองไผกองมัน แต่ว่าบ่รู้ว่าแบกมาไว้ไส
แม่น ก็บ่ฮู้ว่าแบกมาไว้ไสนะ
อืม คุณยายแบกมาร่วมกันไว้เนาะ
ของไผของมันไผแบกได้หลายก็ได้หลาย
ค่ะ
ก็แบกไปได้เรื่อยจนเมื่อยจนล้าพุ่นแล้ว เขาก็แบกโตก็แบกแบกมาแล้วบัดนี้ได้หลายแล้วเด้บัดนี้ได้หลายแล้วก็ไปแบกเนาะก็เขาก็ซนเซียนซนเซียน ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงผู้เฒ่าบาดนี้เนาะแม่ก็ไปแบกเนาะหลายๆเนี่ยก็แผ่นสุดท้ายของแม่เนาะ
ค่ะ
ว่าสิพอบ่คะคุณแม่
แม่นแผ่นสุดท้ายของแม่แม่ก็ไปแบกมาบัดนี้ก็มาปลงลงแม่ก็เห็นเลข
ว่าสิพอแล้ว
เลขตัวใดคุณยาย
เลขอยู่ในหันเนาะเอ้าเลขอยู่ในหันมันก็สี่แปดห้า
โอ้ค่ะ
เป็นตัวสีหยังคะคุณยาย
มันเป็นโตสีแดง
ตัวสีแดงเนาะค่ะ
บัดแม่ก็มาสังเกตเบิ่งเอ้าแผ่นสุดท้ายมันคือมีเด็กแม่ว่า
อืม
ของเขามีคือของแม่อยู่บ่แม่ว่านั่นน่ะคิดได้นี่
ค่ะ
คิดว่าอุ้ยเพิ่นสิให้โชคบ่ก็เลยว่า
หรือว่าเพิ่นสิให้โชคเนาะคุณยาย
แม่นแป้นแผ่นนี่น่ะเนาะมันมีเด็กกะของหมู่มันมีของเฮาคือของเฮาอยู่บ่
ค่ะ
ได้ไปเบิ่งอยู่บ่คะ
ค่ะ
ฮะ
ได้ไปเบิ่งของเขาบ่มีบ่
บ่แม่ก็บ่ได้ไปเบิ่งแหล้ว
บ่ได้ไปเบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าของเจ้าของ บัดนี้เห็นเลขในแป้นแผ่นสุดท้ายนี่เห็นจักคนคะคุณยาย
ก็เห็นแล้วก็คือแม่คือลูกหมู่ก็ว่าของเจ้าคือมีเลขเขาว่าแม่ก็บ่ฮู้แล้วแม่ว่า
อ๋อ ค่ะ
เลขนั้นมันเป็นสี่แปดห้า
สี่แปดห้า ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่คะคุณยาย
แม่น
บัด
แม่
บัดนี้คนที่ไปแบกไม้แบกแป้นปีกนำกันนี่ รู้จักเพิ่นบ่คะ
อืมบ่จักไผจักโคตร
เพิ่นลักษณะการแต่งตัวเป็นคน เป็นคนแบบใด แต่งตัวแบบใดคะ
ก็แต่งโตธรรมดาเฮานี่ล่ะคือใส่ชุดทำงานไปนี่ล่ะ
อืม
อ๋อ ค่ะ
คิดว่าผีหรือคนที่พวกแบกไม้นำกันนั่น
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้คันว่าผีก็คือคนคันว่าคนก็คือผี
อ๋อ แต่ว่าก็บ่แม่นคนโบราณแม่นบ่หรือว่าเป็นคนธรรมดา
บ่บ่แม่นคนโบราณคนธรรมดาคือเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เสียขาดก็มีผู้เสียดีก็มีคือคนเฮานี่ติ
อืม
ก็สิ
ไป
ค่ะ
เป็นไทบ้านนี่ล่ะเนาะค่ะ ไปแบกในความฝัน
แม่นก็สิแม่นไทบ้านน่ะแม่ว่า
ค่ะ
บัด
บัดนี้เนาะก็แบกไปแบกมาแล้วเห็นเด็กแล้วอุ้ยเพิ่นมาให้โชคบ่บ่าก็เลยหูเมื่อบัดนี้
ค่ะ
หูเมื่อมาบัดนี้ก็เลยว่าอุ้ยแม่นี่ฝันเด็กบ่เพิ่นมาให้โชคบ่ว่า
ค่ะ
ปกตินี่เท่าที่ได้ยินมานี่ คุณยายนี่ก็เป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะ ฝัน เข้า เข้ามานี่หลายงวดแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
งวดนี้
แม่น
ก็ฝันเห็นอีก โตแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
แม่น ค่ะ กะลูกพิจารณาเบิ่งมันก็ไปซื้อใบลอตเตอรี่ไว้เด้อลูกเด้อ คืองวดบางหันแม่ก็ได้สามใบ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไปซื้อใบลอตเตอรี่เบิ่ง
ก็โชคใหญ่คักเนาะค่ะ งวดนี้ก็สิได้โชคใหญ่อีกล่ะค่ะคุณยาย เพราะว่ามันก็โตแดงจึ่งครึ่งเนาะ ไปแบกแป้นปีกก็ได้มาหลายอยู่แม่นบ่คะ
แม่น บาดนี้แต่ว่าแม่ก็แปลกใจอย่างหนึ่งเลย เลขมันคือเลขตัวเดียวกันแท้
อืมกับ
กับงวดบางแม่ฝันมาเลยสี่ห้ามื้อแล้วสาม
อ๋อ
สามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะ ฝันว่ากุมารทองมาบอก
อ๋อบอก
อ๋อ
ฝันว่ากุมารทองมาบอก กุมารทองแม่นั่นก็มาตัวเดียวลักมาคือเก่า
อ๋อ
กุมารเจ้าของบ่คะคุณยาย
แม่นกุมารทองแม่ปกติน่ะแม่มีอยู่สามตัว
อืม
อืม
ลักมาลักมาก็เอิ้นยายยายแม่หยังลูกว่าซั่น
อืม
ผมนั่นอยากไปย่านกระติกเพิ่นว่าโอ้อันอยากได้รถจักรยาน
อ๋อ อ๋อเพิ่นอยากได้จักรยาน
อยากได้รถ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นรักหมู่มา
อืม เพิ่นรักหมู่มา
อยากได้อยากได้รถจักรยานไปขี่ออกกำลังกายว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
อยากได้แม่ก็สิให้ก็ว่าคือเก่า
อืม
บัดนี้เนาะเพิ่นก็ก็บอกเลขแม่พร้อมใด
บอกตัวใดคะคุณยาย
เพิ่นก็บอกกันสี่แปดห้า
สี่แปดห้า
ตัวเดียวกันแม่จังว่าแม่มานอนคิดอยู่
อืม ค่ะ
แม่มานอนคิด
ฝัน ก่อนหน้านั้นสี่มื้อ บัดนี้ความฝันตัวนี้ คุณยายฝันได้จักมื้อแล้วคะ
ฝันได้ละสามมื้อ
สามมื้อ แต่ว่าความฝันตัวว่ากุมารทองมาบอกนั้นสี่มื้อก่อนหน้านั้นแม่นบ่คะ
แม่นก่อนก่อนตัวนี้ก่อนโตแบกเป็นปีนี้
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยหูเมื่อได้ลูกวันนี้
ค่ะ คุณยายนี่เคยฝันบ่แบบนี้
ก็เคยฝันว่าจังไดฝันว่า
ที่ฝันมาได้แบกแป้นปีกนี่ค่ะ
เกิดมาบ่เคยได้ฝันจักเที่ย
อ๋อ คุณยายก็บ่เคยฝันเนาะค่ะ สงสัยเพิ่นสิมาให้โชคเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าก็มาคิดแปลกตั้งแต่ว่าลูกเด็กคือเลขตัวเดียวกันแท้บ่
ก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
งวดนี้อาจสิเข้าอีกก็ได้ค่ะคุณยาย เพราะว่าฝันสองเทื่อซ้อนกันนี่เป็นเลขตัวเดียวกันก็น่าสิมา เพราะว่าคุณยายก็เป็นคนฝันแม่นเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีลูกไปซื้อใบลอตเตอรี่ไว้เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายกองหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมันๆปังๆเด้อลูกเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ร่ำให้รวยเด้อ
ค่ะ มาสรุปตัวเลขของคุณยายกองเนาะค่ะ คุณยายกองนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปแบกแป้นปีกอยู่เบิดคืนค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณยายกองนี่เพิ่นกะสี่แปดห้าเนาะค่ะ สี่แปดห้า สิบหกกันยาสองห้าหกหกค่ะ กะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำภูพะเลาะขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ